ครับวันนี้เจอกันอีกแล้ว ทีมงานตัวดำเจ๊ปูเสียปู วันนี้ งานตัวดำไปผ่านเกลียวดันมาครับ ว่าจะคล่องไหม8,500ครับซักพัฒนา ไปที่บริษัทเลยครับ เขาว่าเพชรเจริญก็ไม่กล้านะพี่น้องเนาะ อันนี้49จะทำสีครับ ทำตู้ทำสีลงมะลิเนาะ แล้วก็ อีกคันหนึ่งบิ๊ก37ทำสีเสร็จแล้วเนาะ
สวัสดีครับ
นี่ครับ เตรียมแปะหนังสือพิมพ์ทำสีครับพี่น้อง
แล้วเตาจะมีบ้างไหม
เรา มารีวิว บิ๊ก37บ้าง เป็นทำสีครับ แต่ก็ ทำไม่ค่อยงามเท่าไหร่เนาะฝีมือก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เหมือนพ่นๆให้มันดูไกลๆว่าใหม่เนาะพี่น้อง เนี่ยครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปผมว่าจะทำตอนแบบ ทำเสร็จเนาะ นี่มันอยู่ในอู่ก็เลยมืดไปหน่อยเนาะพี่น้อง เนี่ยครับ กำลังวางทำสี เกลียวดันอันนี้ยังเป็นโผล่อยู่เลยครับ ยังไม่มีทุนทรัพย์เนาะ เนี่ยครับ เกลียวก็เราก็เอามาลวดเลสพันเองเนาะมันหมดเนาะพี่น้องเวลาลงมะลิจะได้ไม่มี ปัญหานะครับพี่น้อง เราล้างสีกันแบบนี้เลย ล้างรถแบบ เราทำสีเลย ต้องดูรอยร้าวรอยอะไรก่อนครับพี่น้องก่อนจะทำสีเนาะ ถ้าชอบคลิปผมทีมงานตัวดำเจ๊ปูเสียปูขอบคุณครับ